สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นรีกานต์จะมาแนะนำนิยายเรื่อง ภรรยารักของคุณปลัด เปิดพรีออเดอร์อยู่นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม จัดส่งหนังสือได้หลังวันที่ 25 พฤศจิกายนศกนี้ค่ะ คุณปลัดสุดซืน ชอบเธอตั้งแต่แรกเห็น แค่ได้สบตาก็บอกกับตัวเองว่า ต้องเอาเธอมาเป็นแม่ของลูกให้จงได้ ภารกิจพิชิตใจแม่สาวสวย คุณปลัดจะแสดง skill จีบหญิงแบบไหน ไปอ่านได้ในเล่มนะคะ ราคาเพียง 299 บาท ฟรีโปสการ์ดและก็ที่คั่นค่ะ มีแฟนแล้วหรือยัง ไม่บอก ทำไมมุกต้องบอกด้วย ก็บอกแล้วว่าจะจีบ ถ้ามุกมีแฟนแล้วล่ะ ถ้ามีแฟนแล้วก็จะแย่งมา จะได้วางแผนตัดขาคู่แข่งออกยังไงล่ะ แล้วตกลงมุกมีแฟนแล้วหรือยัง ยังไม่มี และมุกเองก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วย งั้นรู้ไว้ตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะจีบมุก ผมชอบมุกมาก ชอบตั้งแต่แรกที่สบตากับมุกเลย ผมอยากได้มุกเป็นแฟน อยากแต่งงาน และก็อยากได้มุกมาเป็นแม่ของลูกด้วย อ่านตัวอย่างได้แล้ว ที่ Read Aloud และ mapmarket.com ยังไงฝากติดตามผลงานของนรีกานต์ด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเวลาอ่านนิยายของนรีกานต์ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอฝากนักเขียนตัวกลมๆ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักอ่านทุกท่านด้วยค่ะ อย่าพลาดนะคะ ยังไงนรีกานต์ก็อยากได้รับแรงสนับสนุนจากทุกท่าน ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ไปแล้ว